ที่มาวันนี้ด้วยนะคะ ใครเรียก
แก้ว
จ๋า
ได้ล่ะ ไหนคำแก้ว
อยู่นี่
เจ้าคือผู้งามแต่อ้ายมักเจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
คำแก้ว ยืนให้เบิ่งแหน่อ้ายอยากเห็น
น่ารักปะล่ะ
งามบอ มาจากเมืองลาวสมัยนั้นนะใส่
อ๋อ
ที่มีเชิงเชิงที่เชิงนะคะ
เราระวังดาบเหล็กไหล
เขาบอกที่ที่ประเทศลาวเขาดังมากเขาดูเขากระเบื้องแต่อันนี้ล่ะค่ะ
เออ
เออก็เลยบอกขอแสดงความขอบใจเด้อ
อ๋อ วันนี้คนเยอะมากจริง ๆ นะคะ